สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็น 7 ขั้นตอนของการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะครับ 1. เราต้องทำคอนเทนต์ที่เราถนัด เราต้องรู้ก่อนนะครับว่าเราเนี่ยถนัดคอนเทนต์อะไรนะครับเราจะสามารถพูดเรื่องนั้นได้แบบมั่นใจถูกต้องไหมแต่วันนี้หลายคนนะครับอยากจะเป็นแบบคนนั้นคนนี้ อยากจะเอาเรื่องของคนที่เขาชอบอะมาเป็นสิ่งที่เราชอบแล้วเรามาพูด แต่ปรากฏว่าพอเราพูดไปแล้วเราไม่ถนัด เราก็เลยไม่มั่นใจ พอเราไม่มั่นใจใช่ไหมครับ เราก็พูดไม่ออก สิ่งที่สำคัญคือเวลาคนเขาดูเราอะเขาดูออกนะ ว่าเฮ้ยคนพูดเนี่ยพูดแล้วดูแล้วมันเหนื่อยอ่ะคนฟังฟังก็เหนื่อยไปตามเนี่ยเหมือนกำลังนั่งอ่านสคริปต์หรือบทอะไรบางอย่างอยู่ ซึ่งหลาย ๆ คนนะครับก็เคยมีประสบการณ์ตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหมในที่สุดเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราวางสคริปต์นั้นเลยไม่ละฉันพูดต่อ เพราะฉะนั้นตอนแรก ๆ นะครับของการไลฟ์สดเพื่อสร้างตัวตนขั้นตอนแรกนะครับเรียนรู้กฎชุมชนจนแม่นยำเหมือนนิวตรอนเนี่ยเรียนรู้จากกฎชุมชนจากห้องพี่ปังด้วยห้องต่างๆ ด้วยและห้องนี้ด้วยในที่สุด มีวันหนึ่งอ่ะน้องเขาก็มั่นใจกดไลฟ์เลยเพราะรู้ว่าการขึ้นไลฟ์ของเขาเนี่ยไม่ผิดกฎชุมชนแน่นอน 2. ประสบการณ์ของเขาก็คือเขาเรียนรู้ปุ่มต่างๆ 3. คนที่เข้ามาเราเพียงแค่ทักทายพวกเขาใครเข้ามาใหม่ๆ เราก็สามารถทักทายเลยสวัสดีนะครับน้องแอนนะครับชื่อพี่ก้องนะครับไลฟ์ตอน3ทุ่มวันนี้เป็นไลฟ์ครั้งแรกของพี่นะครับน้องแอนเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับเป็นไงบ้างครับน้องแอนอยู่จังหวัดอะไรครับอ๋ออยู่จังหวัดนี้นี่เหรอครับนะครับทานข้าวแล้วเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับทานข้าวเรียบร้อยแล้วเนาะเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับน้องแอนนะครับอะไรประมาณนี้พูดคุยกับผู้คนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในตอนแรกของเราเนี่ยเราเองก็ต้องไลฟ์ไปเรื่อยๆก่อน เพื่อที่จะดูว่าตัวเราเองเนี่ยถนัดคอนเทนต์แบบไหนขั้นตอนแรกเริ่มต้นด้วย basic ที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลยนะครับว่าคุณต้องเริ่มต้นด้วยคอนเทนต์ที่ใช่และคุณถนัด พอเราไลฟ์สัก 3-5 วันไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะรู้ละว่าเราถนัดในคุยเรื่องเกี่ยวกับอะไร เหมือนกับผมอะจำได้ใช่ไหมตอนแรกผมยังไม่มีทิศทางในการไลฟ์เลยโค้ชก้องสายเปย์ up level โอ้โหโค้ชก้องแบ่งปันเรื่องการสร้างตัวตน มันก็ธรรมดาธรรมดา ในที่สุดก็เป็นโค้ชก้องแบ่งปันเรื่องการไลฟ์เออใช่เลย แบ่งปันเรื่องการไลฟ์เพราะเราปั้นคนได้ เราถ่ายทอดความรู้ให้คนเป็น เราทำคอนเทนต์ได้ เราสามารถปั้นคนหนึ่งคนให้สามารถพูดได้เออมันใช่ตัวเราเลย ผมก็เจอในสิ่งที่ผมถนัด หลังจากที่เราพูดมา 4 เดือนนะครับเรารู้ว่าคอนเทนต์ที่เราถนัดก็คือคอนเทนต์เรื่องชีวิตประจำวัน และสอดแทรกเรื่องกฎชุมชนบ้าง 2 ครับในการสร้างตัวตนในโลกของออนไลน์ เลือกแพลตฟอร์มที่เราถนัดก่อนมาพี่พิมพ์ผมจำได้ว่า เคยมีตัวตนในโลกแพลตฟอร์มของ Facebook มาก่อน นั่นคือจุดเริ่มต้น เป็นการเริ่มต้นที่ดีด้วยในแพลตฟอร์ม Facebook แต่ตอนนี้หมามีพิมพ์เนี่ยก็เลือกแพลตฟอร์มอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับก็คือ TikTok ที่เราได้มาเจอกันไอการเริ่มต้นเนี่ยของหลาย ๆ คนเนี่ยอย่างผมเองจุดเริ่มต้นของผมเองมาจาก YouTube เริ่มมีคนติดตามเนี่ยหลักพันคน เริ่มมีลงคลิปใหม่ๆปุ๊บวันเดียวเนี่ยมีคนไปดูเป็นร้อยวิวละ เราก็ใช่ละ YouTube เนี่ยตัวตนของเราละ เพราะฉะนั้นครับเลือกแพลตฟอร์มที่เราถนัด แต่ในหัวข้อข้อ 2 นี้ผมบอกเลยนะครับว่าท่านไม่ต้องไปเสียเวลาแพลตฟอร์มที่ถนัดแล้วนะครับ อันนี้เป็นทฤษฎีมาเริ่มแพลตฟอร์มที่ TikTok เพราะมันง่ายที่สุด และเริ่มจากความถนัดบนแพลตฟอร์ม TikTok ได้เลยนะครับ 3 ครับ จะเปิดช่องหรือเปิดเพจ หรือการติดต่อใดๆก็ตาม ให้เราเริ่มต้นจากชื่อ หรือชื่อเล่นของคุณเองครับ เป็นวิธีการที่ง่ายที่สุด เพราะอะไรรู้ไหม บางคนเนี่ยครับเขาอาจจะยังจะมีเขาเรียกว่าอยากจะมีฉายาเป็นของตัวเองอ่ะคือยังไม่สามารถที่จะมั่นคงกับสิ่งที่ตัวเองพูดได้แบบยาวนาน หรือยังไม่รู้ว่าอีก 1 สัปดาห์ หรืออีก 3 สัปดาห์ หรืออีก 1 เดือน หรืออีก 6 เดือนเนี่ยเราจะเปลี่ยนชื่อหรือฉายาหรือเปล่า คือเรายังไม่มั่นใจในตัวเองเลยอะเรายังค้นหาตัวเองไม่เจอว่าฉายาของตัวเราเองจริง ๆ คืออะไร เหมือนผมอะผมเปลี่ยนไป 3 รอบนะครับ บางคนอ่ะอาทิตย์ต่ออาทิตย์เลยนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นวิธีการที่ง่ายที่สุด ให้เราใส่ชื่อเล่นที่เป็นภาษาไทยนะครับ แล้วตามด้วยชื่อจริงของเราก็ได้นะครับ อาจจะเป็นการตั้งชื่อ user ใน TikTok เวลาที่เราพิมพ์คอมเมนต์หรือว่าในชื่อช่องเพจของเรานะครับ ก้องคมศรอย่างเงี้ยโค้ชก้องคมศรไก่สมพลอย่างเงี้ยครับชื่อเล่นแบบนี้ไปก่อนตอนที่เรายังไม่รู้ว่าตกลงแล้วตัวฉายาของเราตัวเองคืออะไร น้องพิมพ์จำได้ใช่ไหมน้องพิมพ์ก็มีฉายาตอนแรกพี่ก้องจำได้นะครับในที่สุดน้องพิมพ์มันก็เปลี่ยนฉายาไปเรื่อยๆจนที่สุดเนี่ยก็ลงตัวในแบบที่ดีที่สุด แล้วก็เหมาะกับตัวเราเองที่สุด แล้วก็มีความน่าเชื่อถือมากที่สุดด้วยในมุมมองของเรา 4 ครับในการที่เราจะมีตัวตนในโลกออนไลน์ก็คือโพสต์ทุกวัน การโพสต์ทุกวันเนี่ยเป็นการสร้างตัวตนใน TikTok ที่เร็วที่สุดคำว่าทุกวันนะครับก็คือแบบทุกวันคือไม่มีวันเว้นวัน แล้ววันหนึ่งเนี่ยขออย่างน้อยนะครับประมาณ 2-3 คอนเทนต์นะครับในการสร้างตัวตน ถ้าเกิดทำแบบนี้ได้ มันจะ perfect มากเลย แต่ว่าคนที่ทำแบบนี้ได้ก็ต้องทุ่มเทเยอะพอสมควรเลย ต้องอยู่ในโลกของ TikTok จริง ๆ จะต้องมีความตั้งใจจริง ๆ แล้วก็ทฤษฎีนี้ผมฟังมาเยอะมากเลยว่ามันต้อง3คอนเทนต์จริง ๆ ถ้าวันนี้คุณอยากจะกำลังเริ่มต้นสร้างตัวตนเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ ไม่เอานะครับแบบว่าวันละคอนเทนต์แล้วก็เว้นไว้ 1 สัปดาห์อย่างเงี้ยมันคงจะไม่ work แน่ๆนะทำไปก็เสียเวลาเปล่าๆ เพราะฉะนั้นในช่วงแรกคุณยังพูดไม่เก่งมากนะคุณต้องใช้ชั่วโมงบินในการฝึกพูดเยอะๆ จากการทำคลิปต่างๆ ต้องบอกกันครับว่าการพูดไม่ได้เป็นทักษะไม่ใช่เป็นพรสวรรค์ ทักษะมันหมายความว่ามันฝึกฝนกันได้ เพราะฉะนั้นให้คุณนะครับทำคอนเทนต์วันละ 3 คอนเทนต์ คอนเทนต์หนึ่งไม่ต้องเยอะ คอนเทนต์หนึ่งแค่ 1 นาที พูดไปเถอะครับ3 คอนเทนต์ก็คือ 3 นาทีเท่านั้นเอง เตรียมคอนเทนต์ แล้วตอนนี้มันก็มีทางการทำสคริปต์แล้วถูกทำสคริปต์บนหน้าจอเนี่ยง่ายมากเลยนะครับ มันจะมีแอปพลิเคชันหนึ่งที่มันสามารถที่จะทำให้คุณทำสคริปต์ได้ คอนเทนต์มันแค่ 1 นาทีเองครับ พูดไปเถอะครับเพื่อนๆ แล้วตอนนี้มันมี ตัวช่วยทำให้เพื่อนนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องอ่านสคริปต์ถูกสคริปต์ผิด ตอนนี้มันมีตัวช่วยแอปช่วยแล้วนะครับ เพื่อนๆ สามารถทำได้ทันทีเลยนะครับทำทุกวันนะครับ 5 ครับ อันนี้สำคัญที่สุด คุณต้องมีส่วนร่วมกับทุกๆคอมเมนต์นะครับ แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับคนที่ติดตามคุณ ไม่ว่าเขาจะเข้ามากดไลค์นะครับ เรากดไลค์ กลับได้ไหม เขามาคอมเมนต์ให้กับเรา เราสามารถคอมเมนต์เชิงสร้างสรรค์กลับได้ไหม คลิปของเขาอาจจะไม่ใช่คลิปที่เป็นคอนเทนต์เรื่องการสอนเรื่องการคติคำคมความคิดอะไรนะอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นอาจจะเป็นแบบ ไปกินอาหารมา แล้วเขาก็โพสต์ เราก็แค่ ไปตอบคอมเมนต์เขา โอ้ผัดไทยน่ากินมากเลยครับ ไม่ทราบว่าผัดไทยเจ้านี้อยู่ที่ไหนครับ มีโอกาสเดี๋ยวผมจะไปกินนะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ เช่นเขาไปเที่ยวสถานที่สวยๆ ไปชมดอกไม้ โอ้ดอกไม้สวยมากเลยครับ ไม่ทราบว่าไปที่จังหวัดอะไรครับเขาเรียกว่าการพิมพ์คอมเมนต์เชิงสร้างสรรค์ มันจะสร้างความโดดเด่นให้กับเรา เวลาที่มีคนอื่นเขาจะมาคอนเทปคลิปนั้นของเพื่อน เขาจะมาเห็น คอมเมนต์ของเรา แล้วก็เอ้ยทำไมคนนี้เขาพิมพ์คอมเมนต์ดีจังเลยนะครับ ไม่เหมือนกับคนอื่น เขาก็อยากจะติดตามเราด้วย ยิงปืนนัดเดียวได้นก 2 ตัวนะครับเพื่อนๆ แล้วเขาจะรู้สึกตัวเองว่าเขาเนี่ยเป็นคนสำคัญนี่ครับความลับเลย ข้อ 6 เนี่ยพอเราทำไปสักระยะหนึ่งใช่ไหมครับ จะมีคนส่วนหนึ่งติดตามเราที่เป็น FC เรา บางทีเนี่ยเขาอยากจะมีคำถามมาถามคุณ เขาอาจจะ inbox มาหลังบ้านของคุณก็ได้ นี่แหละครับ คือสัญญาณหรือเบาะแสที่กำลังจะบอกว่า คนที่เขาติดตามคุณเนี่ยเขาสนใจเรื่องอะไร นะแทนที่เราจะตอบแบบ1ต่อ1ไม่เอาครับ มันเสียเวลา เอาอย่างนี้ดีกว่า เรา เอาคำถามเหล่านั้น ที่เพื่อนๆเข้ามาถามหลังไมค์เรา เอามาเป็นผลิตคอนเทนต์เลย เราจะได้ไม่ตอบแบบพืชยาวนะครับ เราผลิตคอนเทนต์เลยเป็นโพสต์สาธารณะ เพื่อให้เพื่อนๆที่มีคำถามที่อยากจะถามในแนวทางนี้ เขาจะได้เคลียร์และจะเป็นคอนเทนต์ใหม่ๆของคุณ เพื่อสร้างความประทับใจ เพื่อสร้างแรงดึงดูดให้คนเนี่ยมาติดตามเราเพิ่มเติมนะครับ 7 ครับ ให้คุณรู้นะครับว่าในยุคนี้คุณอยู่ในแพลตฟอร์มที่เดียวไม่พอแล้วนะครับ เราต้องมีฐานที่มั่น นะครับ แต่ฐานที่มั่นแรกเนี่ยคือ TikTok เหมือนฐานที่มั่นเนี่ยเราอะรู้ละว่า CK30 คือฐานที่มั่นของเรา ที่จะทำให้เรามีความรู้วันละแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองความรู้แบบเปี้ยมากเลย แน่นมากเลย อย่าพลาดนะครับ จากนั้นให้คุณเนี่ยนะครับไปดูแพลตฟอร์มอื่น ๆด้วย ไม่ใช่ย้ายไปแล้วย้ายไปเลยนะ มีตัวตนใน YouTube มีตัวตนใน Facebook เพื่อนๆเนี่ยจะรู้จักเรามากยิ่งขึ้น และคุณก็วางลิงก์ address ของคุณเอาไว้ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้เสริมคนในฐานที่มั่นหลักตรงนี้คือ TikTok เราจะได้มีโอกาสได้รู้จักกับกลุ่มคนที่มีความหลากหลายมากขึ้น เหมือนกับการเงินนะครับเพื่อนๆ กระเป๋าเดียวมันไม่พอแล้วปัจจุบันถูกต้องไหมคุณก็ต้องมีฐานการเงินที่มีความมั่นคงอีกหลาย ๆ กระเป๋าอีกเช่นเดียวกัน ในโลกของโซเชียลมีเดียก็เช่นเดียวกันนะครับสำหรับ 7 ข้อนี้นะครับ คือ 7 ข้อในการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ในข้อที่ 7 นะครับ เราเนี่ยจำเป็นอย่างเพื่อเหมือนผมเอง ผมอะเวลาที่ไปแบ่งปันประสบการณ์ในเรื่องเกี่ยวกับการทำธุรกิจอะไรประมาณนี้ ผมก็ยังลงในช่องสีแดงอยู่ก็คือไม่ทิ้งแม้ว่ายอดวิวต่างๆ ของผมมันจะลดลง เพราะว่าผมเองเนี่ยไม่ได้มีความถี่ในการลง YouTube และการผลิตคอนเทนต์ YouTube เนี่ยตอนนี้ผมลดลงไปเยอะมากทำให้ FC ต่างๆเนี่ยมันก็ลดลง เพราะว่าผมทำแบบเยอะๆเนี่ยไม่ไหวแล้วนะครับ แค่ TikTok อย่างเดียว การผลิตคอนเทนต์ การคิดคอนเทนต์นะครับ ไม่ได้คิดคอนเทนต์หรอกการตกผลึกคอนเทนต์เพื่อให้เพื่อนๆไปผลิตคอนเทนต์ต่อ หรือว่าการที่ให้เพื่อนๆเนี่ยได้มีหลักคิดในการสร้างโปรเจกต์เนี้ยแบบระยะยาวเนี่ยมันสำคัญมากนะครับ ในข้อที่ 7 เขาก็บอกเลยใช่ไหมว่าแพลตฟอร์มเดียวเนี่ยมันมีความเสี่ยงอยู่นะครับเพื่อนๆเราจะต้องกระจายเป็นแพลตฟอร์มอื่นๆด้วย เปรียบเสมือนกับเนี่ยกระเป๋าเงินกับกระเป๋าเดียวนะครับเพื่อนๆเราก็ต้องมีเงินกระเป๋าหลาย ๆ กระเป๋า เราเจอแพลตฟอร์ม TikTok แล้วเป็นแพลตฟอร์มการสร้างตัวตนที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับเป็นแพลตฟอร์มที่จะทำให้เรามีความรู้นะครับแล้วเราเองเนี่ยคือส่วนตัวผมเองอ่ะผมทำอะไรมีระบบอยู่แล้วนะครับมีระบบมีระเบียบมีเครื่องมือ สิ่งที่ท่านเห็นเนี่ยมันเป็นแค่ basic เท่านั้นเอง เรายังมีความรู้อีกเยอะแยะมากมาย เพื่อให้เพื่อนๆไปต่อยอด เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะมีตัวตน สร้างตัวตน แล้วก็มีกระเป๋าตังค์ใช้อีกกระเป๋าหนึ่งเป็นกระเป๋า e-wallet เพื่อให้เพื่อนๆประหยัดค่าใช้จ่ายโทรศัพท์มือถือให้เรียบร้อย แล้วมีตัวตนในโลก TikTok สร้าง passive income งานในโลกนี้มันมีงานที่เป็น active ที่เราจะต้องทำอยู่ทุกวันเข้าเช้าออกเย็น กับงานที่เป็น passive ก็คืองานที่ทำครั้งเดียว รับรายได้ตลอดชีพ มันมีงานอยู่ 2 อย่าง งาน active หลาย ๆ งานเป็นงานที่เป็นแฟชั่น ที่เป็นงานที่คุณทำและคุณสนุกนะครับ แต่ได้เงินเนี่ยเป็นช่วงเรียกว่าสั้น ๆ ไม่ได้มีความมั่นคง อะไรที่มันเป็นแฟชั่น ต้องเปลี่ยนไปเรื่อย ๆ เหมือนกับผมอะเปิดร้านเสื้อผ้าจตุจักร ผมเองจะต้องเปลี่ยนเสื้อบ่อยๆ ลายเสื้อบ่อยๆ ตอนสมัยเรียนปริญญาโทตอนนั้นจำได้เลย 6 เดือนเปลี่ยนที 4 เดือนเปลี่ยนที ของเก่ายังไม่หมดเลย ปรากฏว่าต้องเลหลังขายทำให้เรารู้ว่าธุรกิจอะไรที่เป็นแฟชั่นมันต้องเปลี่ยนตลอดแล้วมันเหนื่อยมาก แล้วมันต้องลงทุนตลอดเวลา ดังนั้นตั้งแต่นี้เป็นต้นไปจะเป็นงานเชิง passive ต่อไปของขวัญที่เราได้ทั้งหมดมันเป็นเพียงแค่ active นะครับมันเป็นเพียงแค่ความสนุกที่เราได้เฉยๆ แต่ถ้าเกิดว่าจะ passive จริงๆนะครับต้องเรียนรู้แบบเป็นระบบ การสร้างทีมแบบเป็นระบบ แล้วก็ทุกๆเนื้อหาฟังแล้วต้องเข้าใจเลย แล้วสามารถเอาไปต่อยอดได้